เอออยู่ไสนี่ บางโคบางนาดาวคะนอง สวัสดีครับ ก็บ้านนอกเข้ากรุงเหมือนเดิมครับ
ทางออก สองขีดศูนย์เก้า เข้าสู่ยมราช ถนนหลานหลวง ถนนพิษณุโลก
เฮ้อ ไปถึงบ่ล่ะเราบางนาแทรกเตอร์ เลนซ้ายเด้อจารย์
ใช้ทางออก สองขีดศูนย์เก้า
เฮ้อทางออกกี่ทางซ้าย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 เฮ้อไปทางเดียว
ขับต่อไปอีก แปดร้อยเมตร
ตรงแม่นบ่
เออไปทางซ้ายพี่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 ออกไปซ้ายพี่ เออออกไปซ้ายนี่ซ้ายนี่โอ้บ้านนอกเข้ากรุงอีกแล้ว
ตาย
อืม
โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ตายเลยแม่งฮอดไสแล้วบุนี่
อีก ห้าร้อย เมตร ชิดซ้ายตรงทางแยกตามป้ายบอกทางหลานหลวง
ตายพี่น้องเอ้ย
ตายอีกแล้วครับ มากับเสี่ยโบ๊ทครับพาเสี่ยโบ๊ทมา มาเบิ่งรถ เราจะไปเป้าหมายแรกของเราคือบางนาแทรกเตอร์ซ้ายซ้ายซ้ายไปอาจารย์เออนั่นละเอ้ย
ชิดซ้ายตรงทางแยกแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหลานหลวง
เออเอาซ้ายไปนี่แหละเออไปนำเขานี่โอ้หนองบัวลำภูเข้ากรุงครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหลานหลวง
<laughs> ไปถือกูนี่
ขับต่อไปอีก สอง กิโลเมตร
เฮ้ยใกล้ฮอดแล้วตัวนี้โอ้
บ่กินข้าวง่ายเด้
เขาว่าถนนหยังนะเมื่อกี้เขาโทรไป
อิหยังก็จำเลย
เออเรียบร้อย เป้าหมายแรกของเราคือบางนาแทรกเตอร์ครับโอ้
เอ้ายาน้ำแหม
โอ้ยบอยมานอนนะโอ้เรียบร้อยเลย มาด้วยกันประมาณห้าชีวิตครับ แต่เหลืออยู่ประมาณสอง
มันเป็นหมู่ซื่อประสาทคนมืด้ตึ๊บบ่เด้
โอ โอ้เรียบร้อยเลยมาอยู่ไสบุนี่
อืมไปเถอะ
บ่ฮู้ <laughs>
มันจะบ่ได้จอดรถไว้ขี่แท็กซี่เขาติ
เออสิบ่ได้จอดรถเจ้าของไว้ขึ้นแท็กซี่ไปบ่บัดนี้บางนาแทรกเตอร์อยู่แก่ใดบัดนี้
เดี๋ยว
<laughs> จักแม่นบ่แม่นไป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 
เดี๋ยวไป
เออสิบ่ได้ให้ผู้สาวส่ง location ให้ใหม่บ่เรา
ทางสูง
เขาว่าเอาตามหน้าเข้าไปเลยบางนาแทรกเตอร์เข้าไปว่าซั้นมาตาม location นั่นล่ะว่าจักแม่นบ่แม่นแต่ว่าข้อยเคยเบิ่งแกพาเทรลเลอร์ไปไหมเลาะเลาะเลาะไปโอ้ไปยากเติบเรียบร้อยเสี่ยโบ๊ทรถติดหนองบัวบ่มีเลยเนาะรถติดเลยเนาะ <laughs>
หมดได้แล้ว
บ่
บ่ได้หลับได้นอนเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ตาตูบตาโปครับ
จะตาพาจัดเดินโพด
เมื่อคืนเรามาฮอดสระบุรีประมาณตีสองครับ
ออกจากบ้านมาทุ่มหนึ่ง
เติมน้ำมันตาเต่าครับมาช้าจักหน่อย จากหนองบัวมาฮอดสระบุรีก็แม่นสามร้อยสี่ร้อยพู้นบ่
ขี่เร็วก็บ่ได้รถสดน้ำมันปั่นเททิพย์
แม่นบ่น้อไป บ่ถูกก็ผิดเท่านั้นล่ะ <laughs> ข้าวน้ำบ่ทันได้กินอยู่ แต่ละอ้าย โอ้ พามาอดข้าวคักเด้อเสี่ยโบ๊ท หม้องไหนวะ <laughs> บ่เคยมาจักเที่ยเดะนี่ ไป ไปเรื่อยเรื่อยตรงไปเรื่อย เฮ้ย มันคืออยู่แบบนี้วะ มันคืออยู่ตรงวงเวียนวะ ฮะ location เราคือเป็นแบบนี้ บ่ใช่แล้วเดะนี่ มันไม่ใช่ เดี๋ยวไปนำเขาว่าก่อนนี่ ถ้าบ่ถูกก็จั่งตั้งหลักใหม่ตั่ว
อืม
ฮึ โอ
ไป้
ย เจ้าบ่อยู่ทางซ้ายน้อเออ
เอ้
แล้วมาผิดเลน
โอ้โอ้
ไป
โอ้โอ้
เขาก็ยังหยิบผ้าเข้าไปอยู่
เออ ไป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  บ่คันนี้ที่จริงมันต้องอยู่เลนขวาสุดนี่คันหน้านี่
งั้นนี่มันต้องอยู่พูนกับจีเลี้ยวนี่
เออโอ้ย ไอ้แก้วนี่ตรงไปตามมันไปนี่แหละ
ไปเลยอยู่
มันสิเลี้ยวแล้ว
เขียวเลย
ไปไปไปเร็ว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 
อืม
อืม
ซื้อรถอย่างแพง ใบขับขี่ซื้อมาบ่วะ มันใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้อง ทำ เจเอิร์ธแล้วครับ ผิดสูตรแล้วนี่
แปดโมงแล้ว
คือเราเข้าทางหน้าบ่ว่ามัน บ่รู้แหละ ไปตามนี้แหละก่อน ถ้าบ่เห็นเราจั่งว่ากันใหม่เนาะ
อืม โอ้ยคือมักแต่ว่ารถอันนี้นะ
ไส
เดี๋ยว
นี่นะ
อืม
พ่อใหญ่ขายบ่นี่
ที่บ้านเขาที่ดีนะ
โอ้ ไปขี่อยู่บ้านมันนี่แหม
อืมมาทัน
ถนนหลานหลวง เมื่อกี้เขาบอกว่าถนนหยังวะ
มีฮอดถนนลูกหลวงพู้นเดะ
เออ อันนี้หลานซื่อซื่อเดะนี่
มันเบี่ยงออกจั่งซี้ดอกไปจั่งซี้ดอก
อืม อันนี้นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แม่น
ไปนี่แหละไปไปนี่ปึ๊บโค้งไปพู้นล่ะ อืม
เดี๋ยวบ่ถึงดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ถูกก็ผิดเท่านั้นล่ะมีสองอย่าง ฮอดบ่น้อบางนาแทรคเตอร์มื้อนี้
โอ้
รถคันนี้ขี่ลงเต็มบ้าน
ไปจอดใช้บ้าง
รถผู้เจ้าจ้ะ
ไป
หึ
ไปเราไปไปแม่งมอไซค์แตกสะมาเลยบัดนี้ฮึ แบบใดนี่
โอ้โหคือจวดดีเนาะ
จวดจวดดีว่ะ
อืม
วัดอะไร
เปลี่ยนอาชีพใหม่บ่หนิ
เอาแบบนี้นะ
อืม
โอ้อย่าว่า ฮึ
ไปไปเอา
เอาคือมาฮอดนี่เสี่ยโบ๊ท
อีกสามร้อยเมตรเข้าสู่วงเวียน
ฮึ เอาคือมาฮอดประชาธิปไตยแบบใดนี่
เรารีบบ่
หาสัตว์ประโยชน์บ่หนิ
โอ้มาหาลุงตู่บ่เรา
เข้าสู่วงเวียนแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ฮึแบบใดนี่ โอ้บางนาแทรคเตอร์ข้อยเกมซ้ำ บ่แม่นแล้วเสี่ยโบ๊ท
หือหือหือเอาหยัง
คุณมาถึงแล้ว
เอาคือภาพเบรกจั่งซี้
คุณมาถึงแล้ว
ฮึบ้าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกไปเราออกไปปึ๊บเราไปจอดนั่นก่อนเด้อ
หือ
โอ้ ไฟแดงไอ้จานนี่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 เห็นบ่นี่ถนนดินสอนี่ไฟแดง เก็บมันไปเร็วกัน
โอ้
เดี๋ยว
บาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาผู้สาวก่อน เออเราอยู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเด้นี่
เอามาหับแม่ล่ะ
ฮัลโหลครับ ผมคือมาตกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่ เฮ้อแบบใดนี่ส่ง location ให้ผมแหน่ โอ้เรียบร้อยเลยส่ง location ให้ผมแหน่ ครับผมโอ้บ้านนอกเข้ากรุงเนาะเจ้โดนโดนสามปีก็บ่มาเที่ยหนึ่ง
ตายเขาสิออกเวียงของคุณได้บ่บาดนี้
ไป
จ้าแต่มันสิไปไกลกว่านี้มันสิไปสอดพู้นเดะ
เออ
มันไปนี่เด้นี่เด้
มันสิไปสอดจังหวัดอื่น
เออส่ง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 
ไป
โอเคค่ะ
ครับผม
เรื่อง
ตายแล้วบาดนี้ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ตายเอาจอดนี่ก่อนจอดนี่ก่อน โอ้ยผิดสูตรผิดสูตร
จอดมั่วซุ่มสี่ซุ่มห้าได้นี่
แม่นบ่ตำรวจจับบ่จับตำรวจก่อนเลยเรา บอกไอ้แก้วข้อยหลงทางแหมเออ location พามาบ่ถูกแล้วนี่ โอ้บ่แม่นเลยว่ะ
ไปอย่างนี้เราจอดรถมันมีการสงสัยเลย
อืม
อ๋อ ผมมาแล้วครับ ตำบลบางโฉลงฮึ คือไปอยู่สมุทรปราการพู้นบัดนี้แบบใดนี่ ฮะเสี่ยโบ๊ท
บ่ใช่แล้ว
อืม โอ้แบบใดนี่
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนราชดำเนิน
ไป
แม
กลางเข้า
ไปนี่ดิ
่ง
สู่ถนนมะนาว
อยู่อยู่เทิงนี่บ่
มันต้องไปกลับรถเดะนี่
อยู่นี่บ่
แม่นสี่แยกคอกงัว <laughs> ที่แยกคอกวัว
นี่เด้เนาะ
โอ้เรียบร้อยเลย
พี่น้องเอ้ย
เออพี่น้องเอ้ย
เตรียมแล้ว
มานี่เอาใบขับขี่ขอเอาอยู่หลังโรงบาลครับสิไปไป เอา
อยู่เทิงใดนี่นี่ใช่บ่นี่ใช่บ่
โอ้ แม่นหม้องนี้แหละ
กลับรถที่แยกคอกวัว
เออเราแยกคอกควายก็ได้เรา
เออบ่เห็นคอกงัวเลยนี่
เออเออ
มันมาตั๋วกูคักแท้
โอ้
ตายพี่น้อง
สามล้อบ่ทันไปอย่าทันฟ้าวไปเด้อย้านเจ้าถิ่นนี่ ขลังคือหยังนี่เดะ ไฟแดงไฟแดง อู้ แปดปีก็เลยนะบ่ได้มาเที่ยหนึ่ง
เอ้ยนี่เขาบ่เขียนว่าคอกงัว
สองบัวหนองบัวบ่มีเดะเนาะคอกงัวเนาะ
อืม
มีแต่ของไป
ดอกไม้ปลอมกับดอกไม้แท้น่ะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ พาข้อยไปดูนี่
<laughs> โอ้ยตาย แม่งตกหยังฮอดพี้วะเราเราคือจั่งมาตาม location เขาอยู่ โอ้ แบบใดน้อนี่เนาะ
เน้นมาเรา
แม่นกลับรถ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 เลย
ตีหัวกลับเลยบ่
เออแม่น โอ้ ไปเลย
อีกสามร้อยเมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สาม แล้ววิ่งต่อไปบนถนนราชดำเนินกลาง
แบบใดนี่ ให้กลับไปคืนพู้นแหละ โอ้แบบใดน้อกู <laughs>
ว่าสิบ่มาพ้ออีกจักเที่ยมันยังได้มาพ้ออีกอยู่หม้องนี้
แม่ง โอ้ เจ้ามักบ่เนี่ยหม้องนี้
อืม
ถ้าเจ้ามาถูกถูกผิดช่วงนี่เจ้ามาบ่ได้เดะซอยนี้ <laughs> เบิ่งนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งแถวนี้
อืม
กระจกกระจกนี่ถูกพ่นสีเบิดแล้ว ตามเขาไปนี่แหละ โอ้ย้อนแสงจัง
ตายพี่น้องเอ้ยบาดนี้เอ้า
ไปเด้อพี่น้องเอ้ย สิผิดสิถูกก็บ่รู้แหล้ว
ทางออกไสเก่าเรานี่บ่
นี่เออแม่นตรงไปนี่แหละ
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนราชดำเนินกลาง
เออ
อีกสี่ร้อย
ไป
เมตร วิ่งตรงต่อไปยังถนนนครสวรรค์
ตามรถเมล์ไป โอ้ย้อนแสง โอ้ โดนโดนมาเที่ยก็ขี่ให้คุ้มจักหน่อยน้ำมันยังมีบ่ล่ะจารย์
งามอยู่
<laughs>
เอ้อเอา ตาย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  โอ้
ขับตรงผ่านแยกจักรพรรดิพงษ์และขับไปตามถนนนครสวรรค์
โอ้ ผู้สาวส่ง location ให้ถูกบ่น้อนี่เนาะ บ่ถูกก็บ่ได้ไปหาเดะว่าติ ไปหม้องอื่นเดะ ไหนหลวงพ่อน่ะ
หืม
โอ้หลวงพ่อบิณฑบาตสวยรถติดแกรถติดแกเลยมาสวย
แปดโมงกว่า
<laughs> โอ้แปดโมงกว่าแล้ว <coughs> หลวงพ่อยังกำลังบิณฑบาตอยู่ รถมันติดหลวงพ่อว่ารถมันติด <laughs> เราตรงไปเลย จักแบบใด
คือเอามาไว้ในแท้รถ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพิษณุโลก
ไป ตรงไปอีกตรงไปอีก ขวข้ามคลองไปเราจั่งเลี้ยวขวา ข้ามคลองแล้วก็เลี้ยวขวาไป แม่งตกลงมันเลนนี่มันสวนทางกันได้หรือบ่ได้หรือแบบใดนี่
จักเดิน
โอ้ <laughs> คือมาได้เลนหนึ่งวะ โอ้ เสี่ยโบ๊ทพาหลงทางเนาะโอ้ยอิหยังวะ จี พี เอส ขี้ตั๋วเนาะ
หนีเด้อเหยียบคอเด้อ
เออ สายโหดแห่งหนองบัวมาแล้วนะ
มาจากเที่ยง
เลี้ยวขวาไปนำเขานั่นล่ะ แม่งมันคือมาได้เลนหนึ่งวะ โอ้
ถนนต่างประเทศ
<laughs>
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพิษณุโลก
อืมเดี๋ยวค่าไฟแดง
รู้จักอยู่รู้จักอยู่ <laughs> เว้าดู๋หลายนะ อิหยังวะ ฮะ
จากเกิดข้าวสาร
บ่ด้วย
ไปไปไป
จำได้บ่
จักสิไปถูกบ่ถูกล่ะพี่น้องบ่รู้ล่ะเดี๋ยวรอลุ้นครับ มันต้องถูกล่ะ โอ้เลี่ยมตาครับ เอา ให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวไปถึงก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครับ รอติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับอู้